ถ้าเราปล่อยมือ จากสิ่งที่เราแบกอยู่ จะรู้ไหมว่ามันหนักแค่ไหน หลายครั้งที่ใจเราหนัก ไม่ใช่เพราะสิ่งของในมือ แต่เพราะสิ่งในใจ ที่เราไม่ยอมวาง ความคาดหวัง ความถูก ความดี ความชอบ ความแน่ใจ ว่ามันต้องเป็นแบบที่เราคิด ทั้งหมดนั้น มันอาจไม่ใช่ภาระ ที่คนอื่นแบกให้ แต่คือสิ่งที่เรากอดไว้แน่นด้วยตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไป แต่คนส่วนมาก ไม่ได้ทุกข์เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ทุกข์เพราะไม่อยากให้มันดับไป หรือไม่ก็ทุกข์เพราะกลัวว่า มันจะไม่เกิดขึ้นตามใจหวัง ลองคิดตาม ถ้ามีใครพูดจาไม่ดีใส่เรา เราอาจเจ็บใจ ไม่ใช่เพราะคำนั้นรุนแรง แต่เพราะเรายึดว่า เขาไม่ควรพูดแบบนี้กับเรา เราถือว่า เราไม่สมควรโดนแบบนี้ แต่ถ้าเราปล่อยคำว่า ควรและไม่ควรลง สิ่งที่เหลือก็เป็นแค่เสียงผ่านหู เป็นเพียงคำหนึ่ง ที่ไม่มีอำนาจทำร้ายใจเราได้อีก มีผู้ชายคนหนึ่งยืนต่อแถว รอจ่ายเงินอยู่ในร้านสะดวกซื้อ คนข้างหลังหงุดหงิด เพราะเขาค้นเหรียญนาน ใส่อารมณ์เสียงดัง เขาหันไปยิ้มแล้วพูดเบาๆว่า ขอโทษด้วยครับ ผมมือไม่ค่อยดี หลังจากนั้นเขาหยิบเงินออกมา และเดินจากไป คนข้างหลังกลับยืนค้างอยู่ เหมือนความโกรธที่เตรียมไว้ใช้ ดันหายไปเฉยๆ เพราะอีกคนไม่ได้รับมันไว้ด้วยการโต้กลับ เขาไม่ยึดเอาคำนั้นมาเป็นของตัวเอง ไม่สร้างเรื่องราวต่อเติมในหัว ไม่เถียง ไม่สู้ ไม่ใส่อารมณ์ตอบ กลับปล่อยให้มันเป็นเพียงคลื่นเสียง ที่มาปะทะแล้วก็ผ่านไป นี่แหละ คือการไม่ยึดมั่นถือมั่น ที่พระพุทธเจ้า สอนอย่างชัดเจนในพระไตรปิฎก ถ้าคำพูดของคนอื่น ยังทำให้เราทุกข์ได้ แสดงว่าเรายังยึดเอาตัวตนเป็นหลัก เราถือว่าเขาพูดถึงเรา ทั้งที่จริงๆเขาแค่ ปล่อยอารมณ์ออกมา จากภายในใจของเขาเอง เหมือนเด็กที่กำลังร้องไห้ เพราะหกล้ม เราไม่ได้โมโหที่เด็กงองแง แต่เราจะเข้าใจว่า มันคือธรรมดา ถ้าเรามอง คนที่โกรธเราแบบเดียวกันว่า เขากำลังทุกข์อยู่ ไม่ต้องไปเอาทุกข์นั้นมาแบกเพิ่ม มันจะเบาลงทันที ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 16 พระพุทธเจ้าตรัสไว้กับพระอานนท์ว่า สิ่งใดไม่ควรถือมั่น ก็ไม่ควรถือมั่น นั่นหมายถึง ทั้งร่างกาย ความคิด ความรู้สึก ทัศนคติ หรือแม้แต่สิ่งดีๆที่เราทำไว้ ก็ไม่ใช่ของที่ควรยึดติด เพราะมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเราทำดีแล้วไม่มีใครเห็น ไม่มีใครชม เรารู้สึกทุกข์หรือเปล่า ถ้าทุกข์ แสดงว่าเราทำดี เพราะอยากให้คนเห็น ไม่ได้ทำเพราะความดีจริงๆ แล้วเราไปยึดมั่นกับคำชื่นชม ไม่ใช่ความดี แต่ถ้าทำดีแล้วใจยังสงบ แม้ไม่มีใครรู้ นั่นแหละ คือใจที่ไม่ยึดมั่น ใจที่ไม่ยึดมั่น ไม่ใช่ใจเฉยชา ไม่ใช่ใจเฉยแฉะ แต่คือใจที่เห็นทุกอย่างตามจริง ว่าสิ่งต่างๆมาแล้วก็ไป ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของใคร เป็นเพียงเหตุปัจจัยของโลก ที่เวียนเปลี่ยนไปตามธรรมชาติ เหมือนเราดูเมฆบนท้องฟ้า มันมาแล้วก็จากไป เราไม่โกรธเมฆที่บังพระอาทิตย์ เราไม่เสียใจที่มันลอยผ่าน เรารู้ว่ามันเป็นแค่เมฆ แล้วมันก็ผ่านไป คนที่เข้าใจธรรมข้อนี้อย่างลึกซึ้ง จะมีใจเบา แม้โลกจะไม่เบา จะมีความสุข แม้สถานการณ์จะยังไม่เปลี่ยน จะมีเมตตา แม้เจอคำหยาบ จะมีสติ แม้เผชิญเรื่องร้าย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะโลกใจดี แต่เพราะใจเราไม่ยึดโลกไว้แน่นเกินไป ลองกลับไปมอง สิ่งที่เรายึดอยู่ทุกวัน ความคาดหวังที่เรามีต่อคนอื่น ความกลัวที่จะผิดพลาด ความห่วงหน้ากังวลหลัง เรายึดสิ่งเหล่านี้ไว้มากน้อยแค่ไหน หากวางลงได้ แม้เพียงบางส่วน ใจจะเบา เหมือนปล่อยเป้ที่สะพายมานาน จนลืมไปว่ามันหนักแค่ไหน นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ไม่เพียงแต่อยู่ในพระไตรปิฎก แต่ยังอยู่ในทุกลมหายใจ ถ้าเรารู้จักมอง ไม่ยึดมั่น ไม่ใช่เพื่อละทิ้ง แต่เพื่ออยู่ โดยไม่ทุกข์ และเพื่อวาง โดยไม่สูญเสีย เพราะการไม่ยึดมั่น ไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการอยู่กับโลก โดยไม่ยอมให้โลก บีบใจเราอีกต่อไป เมื่อใจไม่ถูกบีบด้วยการยึดมั่น มันจะมีพื้นที่ให้ความเข้าใจเกิดขึ้น พื้นที่นั้นเอง ที่จะกลายเป็นแหล่งกำเนิด ของความเมตตา ความอดทน และความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น บางคนถามว่า ถ้าไม่ยึดมั่นแล้วเราจะมีเป้าหมาย มีแรงผลักดันในการใช้ชีวิตได้อย่างไร คำตอบอยู่ที่ว่า ไม่ยึดมั่น ไม่ได้แปลว่าไม่ทำ แต่คือการทำเต็มที่ โดยไม่ให้ใจติดกับผลลัพธ์ เหมือนชาวนาไถนา หว่านเมล็ด รดน้ำ ดูแลอย่างดีที่สุด แต่ไม่โกรธท้องฟ้าเมื่อฝนไม่ตก เพราะรู้ว่าไม่ใช่ทุกอย่างอยู่ในมือเรา หลายคนทำดีแต่ใจยังทุกข์ เพราะไปคาดหวังให้ผลมัน ต้องออกมาตามใจ ถ้าคนรอบตัวไม่ตอบสนอง ถ้าไม่มีใครเห็น ไม่มีใครซาบซึ้งเราก็ท้อ แต่แท้จริงแล้ว ใจที่ทำด้วยเจตนาเมตตาอย่างแท้จริง จะไม่หวั่นไหวต่อการตอบสนองของโลก เพราะไม่ยึดเอาการยอมรับของคนอื่นมาเป็นเครื่องชี้คุณค่าตัวเอง ลองนึกภาพแก้วใสใบหนึ่ง มีน้ำครึ่งแก้ว คนที่ยึดมั่นมักจะคิดว่า แก้วนี้ยังไม่เต็ม ยังไม่พอ ยังไม่สมบูรณ์ แต่คนที่ไม่ยึดมั่นจะมองว่า น้ำครึ่งแก้วนี้ ก็ชื่นใจได้ ดื่มได้ ใช้ได้ พอเพียงในเวลานี้ เพราะทุกข์ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่ขาด แต่มักเกิดจากใจที่อยากให้มันเกิน และสุขก็ไม่ใช่เพราะเรามีมาก แต่เพราะเรารู้สึกว่าพอ ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสอยู่เสมอว่า ความยึดมั่นถือมั่น คือรากของความทุกข์ เมื่อไม่มีอุปาทาน ความยึดติดก็ไม่มีภพ เมื่อไม่มีภพ ก็ไม่มีชาติ ไม่มีชาติ ก็ไม่มีชรา มรณะและความเศร้าโศก ฟังแล้วอาจเหมือนคำสอนสูงส่ง แต่ในชีวิตจริงก็เรียบง่าย เหมือนคนที่เลิกเถียงกับฝน เพราะรู้ว่ามันตกมาเอง และมันจะหยุดเอง เราไม่ต้องเสียเวลาโกรธสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่หันมาดูว่าหลังคารั่วหรือเปล่า ใส่เสื้อฝนหรือยัง นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม มีคนมากมายที่จมอยู่กับความเสียใจ เพราะใครบางคนจากไป เขาคิดว่าเขาไม่ควรทิ้งเราไป มันไม่ควรเกิดขึ้น ฉันไม่น่าทำแบบนั้น ความคิดเหล่านี้เอง ที่ทำให้ความทุกข์ยืดเยื้อ แต่เมื่อวันหนึ่งเขาเริ่มวางได้ เขากลับรู้สึกว่า ดีแล้วที่วันนั้นฉันรักเต็มที่ และวันนี้ฉันยังรัก แม้ไม่มีเขาอยู่ นั่นแหละ ไม่ใช่เพราะเขาลืม แต่เพราะเขาไม่ยึด ไม่รั้ง ไม่ต่อต้าน เหมือนสายลมที่พัดมาแล้วก็ไป เรารับรู้มัน สัมผัสมัน ขอบคุณมัน แต่ไม่กักไว้ เมื่อใจไม่ยึด เราจะมีอิสระ อิสระที่จะให้อภัย อิสระที่จะเริ่มต้นใหม่ อิสระที่จะหยุดความคิดที่ไม่มีประโยชน์ อิสระที่จะปล่อยสิ่งที่ไม่ได้ทำให้เราดีขึ้น ความไม่ยึดมั่น ไม่ใช่แค่หลักธรรมในคัมภีร์ แต่มันคือเครื่องมือที่ช่วยให้เราอยู่กับโลกอย่างเบา และอยู่กับตัวเองอย่างเข้าใจ ถ้าใจรู้จักวาง โลกทั้งใบก็จะเบาลง อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เพราะที่จริงแล้ว ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปตามหาไกล แต่มันเริ่มขึ้น เมื่อเราวางสิ่งที่แบกอยู่ในใจ เพียงวาง แล้วเราจะเห็นว่า แท้จริงมันไม่ได้หนักอย่างที่คิด ที่หนัก เพราะเราแบกมันแน่นเกินไปต่างหาก แล้วถ้าเราหยุดแบกแม้เพียงชั่วครู่ เราจะได้รู้จักความว่างที่ไม่ว่างเปล่า ความว่างที่เต็มไปด้วยความสงบ เต็มไปด้วยความเบา เต็มไปด้วยชีวิต ที่ไม่ถูกล่ามด้วยเงื่อนไขว่า ต้องเป็นอย่างนั้น ต้องได้อย่างนี้ มีคนเคยถามว่า ถ้าเราไม่ยึดอะไรเลย แล้วเราจะเหลืออะไรให้เป็นจุดยืนในชีวิต ลองหลับตา แล้วนึกภาพเรือที่ไม่ผูกติดกับท่า มันอาจดูไร้ทิศทางในสายตาบางคน แต่มันก็ไม่ถูกตรึงไว้กับคลื่นใดคลื่นหนึ่ง มันพร้อมจะลอยไปตามลม ที่พัดมาใหม่ในทุกช่วงเวลา การไม่ยึด ไม่ได้ทำให้เราหายไป แต่ทำให้เราเป็นอิสระ พอที่จะเปลี่ยนแปลง และเปิดรับความจริงในแต่ละขณะ โดยไม่ต้องเอาตัวเอง เข้าไปตัดสินอะไรตลอดเวลา ชีวิตคนเราก็เหมือนห้วงน้ำ จะให้ใสมองทะลุ ต้องปล่อยให้ตะกอนที่ฟุ้งอยู่ในใจค่อยๆตกตะกอน ไม่ต้องไปกวนน้ำให้ขุ่นด้วยความคิดซ้ำซาก ไม่ต้องย้ำคำพูดของใครที่เคยทำร้ายเรา ไม่ต้องยึดเหตุการณ์ที่ผ่านไป แล้วไว้เป็นบทสรุปของชีวิตทั้งหมด การไม่ยึดมั่นในความคิดตัวเอง คือการเปิดใจให้โลกกว้างขึ้นอีกหนึ่งช่วง คือการกล้ายอมรับว่า อาจไม่จำเป็นต้องถูกเสมอ และบางครั้ง การถอยหนึ่งก้าวคือทางเดียวที่ทำให้เรามองเห็นทั้งภาพรวม ในชีวิตประจำวัน ลองสังเกตทุกครั้งที่เรารู้สึกหนัก หนักเพราะอะไร ใช่เพราะเรายึดมั่นในความคาดหวัง หรือเพราะเรายึดกับอดีตที่แก้ไม่ได้ หรือเพราะเรากลัว อนาคตที่ยังมาไม่ถึง ทุกความหนักมีจุดร่วมเดียวกัน คือใจที่ยังไม่วาง พระพุทธเจ้า ทรงไม่บอกให้เราหนีปัญหา แต่ให้เราฝึกวางใจให้ถูกกับปัญหานั้น เพราะบางเรื่อง แก้ไม่ได้ แต่ใจวางได้ บางสถานการณ์ เปลี่ยนไม่ได้ แต่ใจเลือกจะไม่ทุกข์กับมันได้ การไม่ยึดมั่น ถือมั่น คือวิธีอยู่กับโลก โดยไม่ถูกโลกชักใย คือการมีทุกอย่างได้ โดยไม่ต้องเป็นเจ้าของอะไรเลย ในที่สุด ชีวิตก็จะพาเรามาถึง จุดที่ต้องวางทั้งหมดอยู่ดี ร่างกาย ความคิด ชื่อเสียง ทรัพย์สมบัติ ความรัก หรือแม้แต่รอยแค้น ทุกสิ่งจะไม่เหลือให้ยึดแม้แต่สิ่งเดียว แต่ถ้าเราฝึกวาง ตั้งแต่ตอนที่ยังมีลมหายใจ ใจเราก็จะพร้อมเสมอ ไม่ว่าจะต้องวางสิ่งใดเมื่อถึงเวลา และนั่นแหละ คือของขวัญล้ำค่า ที่พระพุทธเจ้ามอบไว้ ไม่ใช่คำว่า ต้องทำให้ได้ แต่คือการสอนให้รู้ว่า วางให้เป็น คือทางที่พาใจไปสู่ความเบาที่แท้จริง ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องฝืน แค่เริ่มจากการรู้เท่าทันใจ แล้วถามกับตัวเองเบาๆว่า สิ่งที่กำลังแบกอยู่นี้ ยังจำเป็นต้องแบกอยู่ไหม ถ้าไม่ แค่ลองวาง วางใจลงบ้าง วางความยึดลงบ้าง วางเรื่องที่ยังมาไม่ถึง วางความโกรธ ความผิดหวัง ความเสียดาย แล้วคุณจะรู้ว่า แค่ใจวาง ก็เปลี่ยนทั้งชีวิตแล้ว เมื่อใจเริ่มวางได้แม้เพียงเล็กน้อย สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความโล่ง ไม่ใช่โล่งเพราะทุกอย่างดีขึ้น แต่โล่งเพราะเราไม่ผูกมัดตัวเอง กับสิ่งที่เราเปลี่ยนไม่ได้อีกต่อไป เหมือนคนที่เคยหวงข้าวของ พอวันหนึ่งรู้ว่า ไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอด เขากลับวางของลง แล้วเดินออกไปสูดอากาศได้เต็มปอด วางไม่ใช่เสีย แต่วางเพื่อจะได้มีมือว่างสำหรับชีวิตในขณะนี้ ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้า ตรัสกับภิกษุทั้งหลายบ่อยครั้งว่า ให้สละอุปาทานเสียเถิด อุปาทานคือการเกาะเกี่ยว เกาะแน่นในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และความคิด คือการยึดมั่นว่า สิ่งนี้เป็นของเรา ตัวเรา ต้องเป็นอย่างที่เราต้องการ แต่เมื่อไม่มีอุปาทาน ความทุกข์ก็ไม่มีที่อยู่ในใจให้ฝังราก เปรียบเหมือนน้ำที่เทใส่ฝ่ามือ ถ้าเรากำแน่น มันจะไหลออก แต่ถ้าเราค่อยๆรองมันไว้ด้วยมือที่เปิดกว้าง เราจะรับน้ำได้โดยไม่ต้องควบคุมมันเลย การใช้ชีวิตก็เช่นกัน ไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่าง ให้เป็นไปตามใจ แต่ใช้ความเข้าใจแทนการบีบแน่น แล้วสิ่งต่างๆ จะอยู่กับเราอย่างที่มันควรจะเป็น หลายคนพยายามยึดความสัมพันธ์ไว้ กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวการห่างหาย กลัวว่าถ้าไม่ยึดไว้ เขาจะจากไป แต่ในความจริง ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การยึดอีกคนไว้ไม่ให้ไปไหน แต่คือการอยู่ด้วยใจที่เข้าใจว่า ทุกอย่างมีวาระของมัน และในวาระนั้น เราจะให้ได้อย่างเต็มที่ โดยไม่หวังว่าเขาจะต้องอยู่กับเราตลอดไป การไม่ยึดมั่นในคน ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะเรารักเป็น เรารักโดยไม่สร้างพันธนาการ เรารักโดยไม่ทำให้ใคร ต้องรับผิดชอบความคาดหวังของเรา ในชีวิตประจำวัน ลองสังเกตทุกครั้งที่รู้สึกอึดอัดใจ มักจะมีความคิดซ่อนอยู่ว่า เขาไม่ควรทำแบบนี้ มันไม่ควรเป็นแบบนี้ ฉันต้องได้มากกว่านี้ ทั้งหมดคือรูปแบบของความยึดมั่น ที่ปลอมตัวมาในชื่อของเหตุผล แต่เหตุผลที่ทำให้เราทุกข์ อาจไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริง แต่อาจเป็นแค่เสียงสะท้อน ของใจที่ยังไม่ยอมวาง เมื่อรู้ทันใจตัวเองแล้วว่ายึดอะไรอยู่ ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วถามเบาๆ ถ้าปล่อยตรงนี้ได้ ใจจะเบาขนาดไหน บางคนถึงกับร้องไห้ เพราะเพิ่งรู้ว่า ตัวเองแบกมานานเกินไป โดยไม่เคยต้องแบกเลยด้วยซ้ำ การไม่ยึดมั่นจึงไม่ใช่แค่แนวคิด แต่มันคือทักษะชีวิต ที่ฝึกได้ในทุกวัน ตั้งแต่การให้อภัย การยอมรับ การรับฟัง การไม่ตอบโต้ในเรื่องไม่จำเป็น การยิ้มกับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ และการไม่วิ่งไล่ตามทุกอย่างที่ใจอยากจะมี วันใดที่ใจวางได้อย่างแท้จริง แม้โลกยังวุ่นวาย แม้คนยังพูดจาไม่ดี แม้เหตุการณ์ไม่เป็นใจ แต่ใจจะไม่ไปทุกข์ด้วย และวันนั้นเองที่เราจะเข้าใจว่า ธรรมะ ไม่ได้อยู่ในป่า ไม่ได้อยู่ในวัด ไม่ได้อยู่ในตำรา แต่อยู่ในจังหวะที่เราวางสิ่งหนึ่งลง แล้วหายใจอย่างเป็นอิสระอีกครั้ง ชีวิตจึงเบา ไม่ใช่เพราะโลกเบาลง แต่เพราะใจ ไม่แบกอีกต่อไปแล้ว